สวัสดีครับ ผมพรหมเมศวร์ บุญทอง เป็นแพทย์รังสีรักษาและมะเร็งวิทยาโรงพยาบาลปิยเวชครับ การฉายรังสีเนี่ยเป็นการใช้รังสี X ความเข้มสูงครับ ในระหว่างฉายรังสีเนี่ยผู้ป่วยจะไม่มีอาการเจ็บปวดเลย จะรู้สึกเหมือนไปเอ็กซเรย์ปอดครับ แค่นอนเฉยๆ 15-20 นาทีก็ฉายเสร็จแล้ว ในบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถผ่าตัดเอาเซลล์มะเร็งออกได้ทุกเซลล์ครับ การฉายรังสีเนี่ยจะช่วยไปทำลายเซลล์เล็กๆที่ยังหลงเหลืออยู่ในร่างกาย และลดโอกาสกลับเป็นซ้ำของโรคครับ การแบ่งการฉายรังสีเป็นครั้งย่อยๆเนี่ยจะช่วยให้เราค่อยๆทำลายเซลล์มะเร็ง และมีเวลาให้เซลล์ปกติฟื้นฟูตัวเองครับ จะทำให้เรารักษาโรคมะเร็งได้โดยมีผลข้างเคียงน้อยที่สุดครับ การฉายรังสีจะมีผลข้างเคียงเฉพาะที่ครับ เช่น ถ้ารังสีถูกผิวหนังอาจจะมีอาการแดงแห้งและลอกได้ ถ้าฉายรังสีในช่องอกอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน หรือถ้ารังสีโดนบริเวณลำไส้อาจจะมีท้องเสียได้ครับ แต่ในระหว่างการฉายรังสีเนี่ยเราจะพบแพทย์กันเป็นระยะระยะอยู่แล้ว และแพทย์จะจ่ายยารักษาให้เมื่อมีความจำเป็นครับ โดยทั่วไปแล้วไม่จำเป็นต้องงดน้ำงดอาหารครับ ยกเว้นในกรณีพิเศษ แพทย์จะมีการแจ้งให้ทราบ ผู้ป่วยที่ฉายรังสีจะไม่มีรังสีติดตัวไปด้วยครับ สามารถใช้บริการรถสาธารณะ สามารถอยู่ใกล้เด็ก อยู่ใกล้สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุได้ตามปกติเลยครับ แนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงอย่าทาแป้งหรือโลชั่นบริเวณที่ฉายรังสีครับ เพราะว่าแป้งหรือโลชั่นที่ทาเนี่ยอาจจะทำให้ปริมาณรังสีที่คำนวณไว้มีอาการผิดเพี้ยนได้ แต่หากมียาที่แพทย์สั่งให้ทาไว้ล่วงหน้า สามารถทาได้ตามปกติครับ ปกติแล้วเราจะตรวจติดตามเป็นระยะระยะครับ เบื้องต้นเนี่ยแพทย์จะนัดมาตรวจติดตามที่ประมาณ 1 เดือนก่อน เพื่อดูผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากการฉายรังสี หลังจากนั้นเราจะตรวจติดตามที่ประมาณ 3 เดือน เพื่อดูว่าผลการฉายรังสีนั้นสามารถยุบตัวก้อนหรือทำให้โรคหายไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ การฉายรังสีในยุคปัจจุบันไม่ได้น่ากลัวเหมือนอย่างในอดีตแล้วครับ เรามีเทคโนโลยีสมัยใหม่ สามารถช่วยลดผลข้างเคียง และเพิ่มโอกาสการควบคุมโรคได้ดีมากยิ่งขึ้น หากท่านคิดว่าต้องการจะปรึกษาเรื่องการฉายรังสี โรงพยาบาลปิยเวชมีเทคโนโลยีสมัยใหม่ล่าสุด ยินดีให้การบริการครับ